คนเยอะกว่าเดิมอีกอะ
แค่เพียงได้พบเธอก็หวั่นไหว แค่เพียงสบสายตาก็ตัดใจ แล้วเธออยากตรงไหน ช่วยบอกใจ ให้รู้ที
เธอจะรักกัน อย่างนี้
รักเราแล้วอ่ะ
ไม่เคยมีผู้ใด มาเปรียบเทียบ แต่ฉัน ก็แพ้ใจ ที่นี้ เธอจะรักฉันหรือเปล่าไม่รู้
จะแกล้งทำให้รักก็ห้ามใจไม่อยู่ ความรัก จะล้นใจ และก็นอนก็เห็นหน้าเธอวนเวียนตลอดคืนจะทน
ยังไงไว้ ก็เลยต้องยอมให้เป็นไป
เพียงแต่รู้ใจเธอเท่านั้น เหลือเพียงแค่รู้ใจแล้วนะ ว่าเธอจะรักกัน ใช่ไหม
อยากถามเธอสักคำ หายข้องใจ ว่าเธอรักฉันหรือ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ
นานมาก
คิดถึงมากเลย
ไม่ต้องขอเสียงจิรานีเลยอ่ะ
ขอเสียงแบบว่าจิรานี้หน่อยแล้ว
ขอเสียงข้างหลังด้วยได้ไหมอ่ะ ใครร้องได้ขอให้เจอคู่แท้
ร้องเลยเดี๋ยวผมจะเล่นละ และก็รอ เห็นหน้าเธอวนเวียนตลอดคืนจะทน
ยังไงว่าไง
ก็เลยต้องยอม
ให้เป็นไป เหลือเพียงแค่รู้ใจ แค่นั้น อยากฟังบ้าง ว่าเธอจะรักกันอย่างฉันไหม
ตอบรักเลยได้ว่าจบเพลงเลย
แค่ถามเธอสักคำ ให้หายที่ข้องใจ
เธอจะ
จะรักฉัน เธอจะรักฉันหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ตาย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  ฟินกันไป
โอ้โห
ฟินกันไปนะฮะ หนึ่งเพลงที่จิรักจะรักต่อไหมครับ
โอ้ย
โอ้โห
รักอยู่แล้วหรือเปล่า
อ้า
เอ้ ย
แรงตรงจุดนี้ แรงตรงจุดนี้นะฮะ
นี่
นะฮะอ่ะเดี๋ยวแอบถามแบบทั้งคู่ที่ร้องเพลงด้วยกันบ่อยไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
โอ้นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่ร้องเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างคะมาร้องเพลงคู่กันครั้งแรก
ใช่ ตื่นเต้นค่ะ
เอาอีกเปล่า
ฟินสุดๆบอกฟินสุดๆเลย
ฟินสุด
เอาอีกเปล่าครับ ไม่มีแล้ว มีเพลงเดียว
โหพี่เสิร์ชพูดจาให้ความหวังเออ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเบลล่าฝากนิดนึงครับเพิ่มเติมหน่อยละกันฮะกับความพิเศษในวันนี้แล้วก็เรียกว่า
ๆค่ะ
แฟนมากันเยอะจริง
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้อบอุ่นมากแล้วก็มีความสุขมากๆจริงๆ ก็ยังไงหวังว่าจะได้เจอกันอีก แล้วก็จะได้ร่วมงานกันอีกเนาะ
ครับ
แบบนี้ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ ย
นี่ก่อนไปนะ ก่อนไปคิดแทนแฟนคลับอยากให้ทั้งคู่เนี่ยแบบนิดนึงนิดนึงอย่างนี้เออนิดนึงอย่างนี้
เออนิดนึงนิดนึง
เออนิดนึงอย่างนี้
มี
เออ
แฟนคลับเขาอยาก
ช่วงเวลาให้
เออเออ
เห็น
ให้ถ่ายรูป
นิดนึง
เออ
คู่อย่างเงี้ย
เออถ่ายรูปคู่หน่อยอย่างนี้แฟนแฟนจะได้ฟินหน่อย
นี่
เอากล้องขึ้นมาเอากล้องขึ้นมา
เออก็เข้ามา
เออ
เอออย่างนี้
เออ
เอออย่างนี้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โห
เอ อนะสักสองชั่วโมงพี่ฝากเวทีก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่ครับพี่ถ่ายรูปแค่ถ่ายรูปแค่ถ่ายรูป
โอเคโอเคนะฮะโอเคขอบคุณน้องเบลล่านะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เบลล่าไปนะฮะแต่ว่าเจ โอ้ โหมาอย่างนี้ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอย่างนี้ว่ะ มีอย่างนี้ว่ะ
เขามีพิเศษพิเศษ
นี่ นอกจากจะรักในจอบางคนยังลุ้นให้เป็นรักนอกจออีก
โอ้ ลุ้นจริงไหมเนี่ยลุ้นจริงไหมเออ
เออ นะฮะ แล้วนี่วันนี้ วันนี้ เอ อาร์ ไม่มาดูแลเลย
เออ
เออ
เดี๋ยว
เออาไม่มาดูแลเจมส์จิเลย เช่นเอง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 สุดท้ายให้ให้แฟน
เน่เน่เน่
โอ้โห มีเจ็บด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฝากเลยฝากเลย
ผมไปดื่มน้ำแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวพี่แถมขี้มูกพี่ด้วย